ครับ สวัสดีนะครับผม นี่นะครับ บ้านเพิ่นกลับบ้านกลับซอง <laughs> กลับไปหาพ่อหาแม่ กลับไปหาปลา สูบปลา รถติดครับผม มิตรภาพนี่รถติดยาวไกลเลยครับ อีกแบบบ่มัน 3 กิโลแมวแล้ว <laughs> ติดบักอย่างคักนะครับ นะครับ มิตรภาพรถติด 304 ก็รถติดครับ พอดีมื้อนี้ก็ค่ำๆ ลงมานี่ เลยขี่รถไปหาเลาะนะครับ ไปหาเลาะเบิ่งตามหน่วยปฏิบัติการของตำรวจบ้านเนาะ อพปร <laughs> นะครับผม ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพิ่นสิตั้งด่านกันแบบใด มีแผนการช่วยเหลือประชาชนจั่งใดแน่นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ นี่ถามว่าดีบ่ มันเป็นเรื่องที่ดีแหละครับ เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผม ที่นโยบายของรัฐบาลทุกคนแหละครับผม ช่วยเหลือกันนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเด้อนะครับ ที่บอกให้นะครับ ผู้ใดขับรถขับลาอยู่ก็แล้วแต่นะครับผม นี่ขับรถขับลาอยู่ก็ต้อง สิ่งที่พึงระมัดระวังก็คือตอนเฮาไปสอบใบขับขี่แหละครับผม นะครับ ช่วงใกล้ชิดถึงว่าช่วงเจ้าของไปสอบใบขับขี่ไหมครับ สอบใบขับขี่เขาวางไหน เขาอันดับแรกคือว่าตรวจร่างกายสุขภาพนะครับ ต้องมีใบตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลนะครับ ใบหมอนะครับผม เขาเอิ้นว่าใบรับรองแพทย์นะครับผม ใบรับรองแพทย์เขาก็ต้องถามบางไหนครับ ก่อนสิไปออกใบรับรองแพทย์ ก่อนที่เขาสิไปสอบใบขับขี่ หรือว่าสิไปเฮ็ดงานหยังก็แล้วแต่ เขาต้องถามนะครับว่า เป็นจั่งใด เจ้าไปหยังไปสอบใบขับขี่บ่ สายตาเจ้าดีบ่ ร่างกายเจ้าเป็นจั่งใด ช่วงนี้เป็นแบบใด มีโรคประจำตัวบ่ หลายอย่างหลายอะไรแนวนะครับ แพทย์เพิ่นจั่งสิออกใบรับรองแพทย์ให้ แล้วก็มันก็ เฮาจั่งได้ไปสอบใบขับขี่นั่นล่ะนะครับผม แล้วคันเมาเหล้าไป ถามว่าสิไปสอบใบขับขี่นี่ เมาเหล้าไปแพทย์เขาสิออกใบรับรองแพทย์ให้บ่ บ่ออกหรอกครับผม แม้กระทั่งคุณไปสอบ เข้าไปในขนส่งจ้างเขาก็บ่ออกให้ จ้างเขาก็บ่เฮ็ดให้ <laughs> นะครับ นั่นล่ะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ผู้มีใบขับขี่ล่ะ ใบขับขี่บางคนก็ซื้อมา ใบขับขี่บางคนก็สอบเอาครับ นะครับ ผมก็หลายๆ อย่างนะครับ หลายๆ ส่วนเลยครับ ผมมา บางคนก็ซื้อนะครับ เจ้ามาคันเบิ่งแล้วก็ซื้อ หลายก็สอบเอาแล้วครับ ผมบอกตรงเลยนะครับ มีการทุจริตในการสอบนะครับ หลายก็สอบเอาเลยนะครับผม กะถึงสิซื้อสิสอบก็แล้วแต่นะครับผม แต่ว่าเขาก็ต้องสำนึกถึง เขาต้องเบิ่งกฎระเบียบวินัยจราจรนะครับ นี่แหละทางรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยเลยครับผม เมาไม่ขับ เมาบ่ขับนะ แต่คันหลับนี่บ่ฟื้นเด้ สิบอกให้แล้วก็เมาขับเลยหลับบ่ฟื้นเลยเด้นะครับผม หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น คนหลายใจ ครูเวียงแล้วว่า <laughs> นะครับ เดี๋ยวเมียมันจะได้ห้อยศอกเด้ สิได้กระเป๋าดำห้อยศอกไปพ้อกันอยู่ ธ.ก.ส. พุ่นเด้ บ่ได้เด้จังซี่นะครับผม ฉะนั้นแล้วผู้ใดเมา ผู้ใดเมาก็ห้ามนะครับ ห้ามเด้อนะครับ เขาบอกให้ เขาเอาจริงนะตำรวจ นี่เขาเอาจริงแน่นอนเลยครับผม แล้วก็มีคนเสียหลายๆ คนแล้วครับ ไปหยังมา โอ้ย ข่อยเมาอยู่ในบ้านนี่ ขี่รถออกมาหน้าบ้าน หน้าถนนหน้าบ้านนี่ มีตำรวจมาจับ จับอีหลีครับ อันนี้จับอีหลี ต้องให้ความร่วมมือกับเขานะครับ เพราะว่าเขาดูแลเฮานะครับ เขาดูแลชีวิตและทรัพย์สินของเฮา เขาดูแลความปลอดภัยของเฮานะครับ ผมก็เพิ่นลำบากครับ ผมก็บ่ได้ว่ามาตำรวจบ่ดีแล้ว ตำรวจจังซี่ล่ะ ยามเพิ่นลำบาก แต่ละมื้อแต่ละเว็นเลยครับผม โอ้ย เพิ่นก็สิบ่ได้ไปหาลูกหาเมียดอกครับ บ่ได้ไปนั่นดอก สงกรานต์ปีใหม่นะครับ บ่ได้กลับบ้านกลับซองดอก ผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันบ่ได้กลับดอกครับ เพราะหยัง ก็เพราะว่าเขาปฏิบัติหน้าที่นะครับผม แม่นสิลาก็ลาบ่ได้ดอก ลายากอยู่นะครับ เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ช่วงนี้นะครับผม ก็เลยขอฝากไว้นะครับ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี่นะครับผม เอาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ทุกรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยนะครับ เพิ่นรณรงค์ให้เฮารักษากฎระเบียบจราจรนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผม ฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องเคารพนะครับ เคารพกฎระเบียบจราจรนะครับ แล้วก็เอื้อเฟื้อผู้ที่อยู่ตามท้องตามถนนนะครับ นี่จังซี่ครับผม สมมุติมี อพปร นะครับ มีเจ้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจ ทหารนะครับ มาดูแลความปลอดภัย มาดูแลจราจรให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับผม นะครับ โอ้ย ปีใหม่ก็ม่วนๆ กันครับผม เรื่องกินมันเป็นเรื่องปกติครับ สังคมไทยกินมาตั้งแต่พุ้นพระเจ้าเสือพุ้นครับผม กินมาแต่สมัยพระเจ้าเสือ ข้าก่อนสมัยพระเจ้าเสือก็กินนะครับผม นี่คือคนไทย แต่กินแล้วต้องฮู้จักนะครับ กินแล้วต้องรู้จัก บ่แม่นกินแล้วก็เมา ขี่รถขี่ลาอ้อมทีปอ้อมแดน บ้านหนึ่งก็มีผู้หนึ่งนะครับ แนวจั่งซี้นะครับผม นั่นแล้วก็ต้องขอฝากไว้เด้อ ฝากไว้จักหน่อยนะครับผม สำหรับคนที่ชอบดื่มนะครับ ชอบดื่ม ดื่มเมาไม่ขับนะครับ เมาบ่ขับ เป็นจังว่าเมาสมอง กฎหมายข้อนี้ผมออกมาผมจำได้เลย ผมจำได้ตั้งแต่มื้อแรกเลยนะครับ ผมจำได้เลยนะครับ ซอยวัดไผ่ตัน ซอยวัดไผ่ตัน อยู่สะพานควาย <laughs> อยู่สะพานควายนะครับ ผมไปซื้อลาบนะ ไปซื้อลาบซอยวัดไผ่ตันนะครับ ลาบงัวสมัยนั้นขี่มอไซค์ไปนะครับ กฎหมายข้อนี้ออกมื้อแรกเลยนะครับ ได้ไปเจอด่านใหญ่ ไปเจอบักด่านใหญ่ แต่ว่าผมขี่มอไซค์ไปนะครับ ช่วงนั้นทำงานอยู่รัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่งนะครับผม ทำงานอยู่สมัยนั้นนะครับ ไปเจอพอดีเลย โอ้ย ด่านบักใหญ่เอามึงตายแน่ ช่วงนั้นเขาว่าปรับ 50,000 นะ อันนี้เดี๋ยวนี้กฎหมายเขามียก เขาเปลี่ยนแปลงใหม่ก็สิหลายกว่านี้แหละครับผม เพราะว่าในหน้าช่วงเทศกาลนะครับ มันก็สิ โอ้ หนักนะครับ ผมไปเจออยู่หั่นนะครับ เมาเละเทะเลย เมาบักหัวปักเลย แต่ว่าก็โชคดีกันเนี่ย ด้วยความโชคร้ายก็มีความโชคดีแหละครับผม <laughs> เพราะว่าเจ้าของก็ไปฮอดเพิ่นก็คือว่านะครับ ไปเจอตำรวจผู้ดีเนาะ เพิ่นก็ว่าเอาให้นั่งพักก่อนจักหน่อยนะครับ แล้วเจอก็เจอคนรู้จักกันอีกต่างหาก <laughs> มันก็เลยเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ถือว่าเรื่องดี โชคร้ายมากับความโชคดีนะครับผม นะครับ ออกหาเลาะครับ หาเลาะเลาะเบิ่งแถวนี่แล้วก็สิไปโผล่ออกปากทางนะครับ ผมก็บ่ได้กินบ่ได้หยังหรอก แต่ว่าก็อยากไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นแบบใดแน่นะครับผม นโยบายของรัฐบาล แล้วก็สิแวะเข้าไปหั่น ก็สิไป 304 นะครับ ออกไปพุ้นนะครับ ก็สิไปเบิ่งนะครับ ว่ารถมันติดขนาดใดนะครับผม รถมันสิติดขนาดใดนะครับผม ไปเบิ่งนะครับ ว่ามันสิติดแฮงขนาดใดนะครับ รถถนนสาย 304 นะครับ แล้วก็ถนนมิตรภาพ มิตรภาพบ่ได้ไปเบิ่งหรอกครับ แต่ว่าผมอยู่ใกล้ 304 เนาะ 304 เมาไม่ขับเด้อครับ เมาไม่ขับนะครับ รัฐบาลเขาประกาศแล้วนะครับ ทางตำรวจเจ้าหน้าที่มันก็ประกาศแล้วนะครับ พนักงานจราจร พนักงานจราจรมันก็ประกาศแล้ว ทุกหน่วยงานแหละครับผม ทุกหน่วยงานเด้อ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านสิมันก็ไปเข้าเวรหนาวๆ เนาะ ก็ดังไฟผิงกันอยู่พุ้น อยู่กลางถนนหมดแล้วครับผม ก็เพื่อหยัง ก็เพื่อเพิ่นดูแลประชาชนนะครับ ให้บริการแก่ประชาชนนะครับผม แล้วก็สิมีกาฟงกาแฟ มีของว่าง มีบักส้มบักสอยกินไปนะครับ แต่ว่าที่สำคัญแล้ว คันเจ้าของว่าบ่ไหวเลยอย่าขับครับ บอกง่ายซะไป บ่ไหวเลยอย่าขับนะครับ แล้วก็เมาแล้วก็อย่าขับ คันดื่มแล้วบ่ต้องขับเลยครับ ให้คนอื่นขับซะนะครับ หรือว่าจะไปมื้อใหม่วางแผนใหม่นะครับ มันก็สิเป็นเรื่องปลอดภัยแก่เจ้าของเองนะครับผม นะครับ เบิ่งทิวทัศน์ช่วงนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอนแลงๆ นะครับ แต่ว่าเนี่ยก็อยู่ในบ้านนะครับ บ่ได้ทันได้ออกไปถนนนะครับ แต่ว่าอยู่ในบ้านมันก็สิ บรรยากาศก็สิเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ หน้าหนาวครับ ช่วงนี้หนาวนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับผม ช่วงนี้หนาว กินเหล้านี่ตับแข็งตายเลยครับ <laughs> กินเหล้ามานี่ก็ไปอยู่กลางท่งกลางท่านี่ก็ปอดบวมแล้วครับผม โอ้ อันตรายนะครับ มีแต่อันตรายเลยนะครับ เทิงภัยหนาวนะครับ เทิงเมานำสิไปนอนหลับ คันเมาแล้วมันบ่ฮู้สติเจ้าของนะครับ กินเหล้ามาแล้วก็เมา อยากไปโชว์ อยากไปอยู่กลางทุ่งนา กลางทุ่งนานะครับ ซึ่งมันเป็นอากาศที่มันหนาวมากอะ หนาวเย็น เดี๋ยวเฮาบ่ได้ไปอยู่เมืองหนาวเนาะ เฮาเป็นคนเมืองหนาว เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพนะครับผม ต้องผิงไฟ หาผ้า หาเสื้อ หาหมวก หาหยังใส่ให้มันอุ่นๆ นะครับผม อันนั้นคือในการดูแลสุขภาพเจ้าของนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาบอกให้ฟังอีกนะครับ โอเคนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ